ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ผมนะครับจะมานำเสนอนะครับในเรื่องของ เศรษฐศาสตร์แนวพุทธศาสนานะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับคนส่วนใหญ่เข้าใจในเรื่องของนะครับเศรษฐศาสตร์ ในรูปแบบของ ตะวันตกนะครับซึ่งจะอธิบายในแง่มุมของพุทธศาสนานั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ ยากพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้อง รู้จักกันว่าคำว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรนะครับมีความเกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนายังไงนะครับ ซึ่งเศรษฐศาสตร์ก็คือการ ในเรื่องการเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนขายสินค้าในอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับประมาณนี้ ซึ่ง เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนายังไงนะครับซึ่งในเรื่องของ อริยสัจสี่นะครับในส่วนของมรรคนะครับซึ่งมี ข้อหนึ่งว่าสัมมาอาชีวะนะครับในการเลี้ยงชีพชอบนะครับซึ่ง จะเป็นในเรื่องของการมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับในการ แสวงหาการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งข้อจำกัดนะครับของเศรษฐศาสตร์แห่งยุคอุตสาหกรรมนะครับซึ่ง แบ่งแยกออกเป็น3อย่างนะครับคือการแยกตัวโดดเดี่ยวนะครับเป็นการชำนาญเฉพาะด้านนะครับข้อที่2คือ ไม่เป็นอิสระจากจริยธรรมครับแต่ไม่ใส่ใจจริยธรรมนะ ข้อที่3คือ ไม่อาจเป็นแต่อยากเป็นวิทยาศาสตร์นะครับในข้อแรกคือการแยกตัวโดดเดี่ยวนะครับเป็นความชำนาญเฉพาะด้านยังไงครับใน ถ้าเป็นในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับคือการแยกเอาความชำนาญเฉพาะด้านนะครับมาพิจารณาอย่างโดดเดี่ยวเป็นกิจกรรมโดยเฉพาะนะครับ ส่วน ในทางพุทธศาสนาครับซึ่งไม่ได้แยกนะครับเป็นโดดเดี่ยวนะครับเช่นการ โฆษณาครับเป็นการชักจูงให้คนนะครับเกิดความเชื่อมั่นเชื่อใจในการขายสินค้านะครับอาจจะเป็นการโฆษณาให้เกินความเป็นจริงนะครับซึ่งเรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อนะครับซึ่งผู้จำหน่ายครับต้อง มี สติปัญญานะครับในการรับฟังนะครับและการพิจารณาก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ และในส่วนที่สองก็ นะครับข้อที่สองเป็น อิสระไม่เป็นอิสระจากจริยธรรมแต่ ไม่ใส่ใจจริยธรรมนะครับ ซึ่งจริยธรรมเนี่ยก็ มีผลต่อเศรษฐกิจนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ เช่นใน สังคมนะครับที่ไม่มีความปลอดภัยนะครับในการ เดินทางในการขนส่งสินค้านะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ย เกิดความไม่มั่นใจใน ความปลอดภัย นะครับ ซึ่งที่จะไม่กล้าเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศ ซึ่งอาจจะทำให้ขาดราย ได้นะครับในการหมุนเวียนออกในการหมุนเวียนนะครับ ซึ่ง เป็นเหตุมาจากคนขาดจริยธรรมนะครับ ในส่วนของข้อที่3ครับ อาจไม่เป็นแต่อยากเป็นวิทยาศาสตร์ ในส่วนรัฐเศรษฐศาสตร์ <coughs> บางคนคิดว่าอาจจะเป็นในวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันจะแตกต่างนะครับในลักษณะที่ว่าวิทยาศาสตร์นี่คือต้องมีหลักฐานพิสูจน์ได้อย่างชัดเป็นการทดลองให้เห็นแน่ชัดนะครับ แต่ เป็นเรื่องที่ตายตัวนะครับในส่วนวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ในทางเศรษฐศาสตร์ครับเป็นหลักการที่ไม่ตายตัวนะครับ เป็นสิ่งที่ยังดิ้นได้อยู่นะครับ ก็ขอจบนะครับในการนำเสนอในเรื่องนี้ ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์แนวพุทธศาสนาเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับผม